สวัสดีครับผม
เอาดีอยู่
ทีมงานบ่าวไทบ้าน
เขาก็ของกูครับเนี่ย
วัดดีว่าบ่เสียบดังหินอยู่นี่วัด
บ่ สิพากันตัดผมครับได้แบตเตอเลียนห้างมาแล้วครับ กับทีมงานบ่าวไทบ้านนะครับสิพากันตัดผมมื้อนี้ โดยฝีมือเปเล่ครับ
ลองเบิ่งครับ
บ่เปียคือใส่เสียค่ายคือกูเลยบ่ค่านี่
โอ้เคยไปอยู่ค่ายแล้วบ่ครับ
สุดเขียวครับ
สีฟ้า
<laughs> กางเกงสุดเขียวครับอ้าว
กูสีฟ้ากูใส่
เอามาเดิมครับฟ้าหน่อย เพื่อน
ไปคู่กันแล้วบ่
บายก่อนเลย
แหม
ครับทีมงานบ่าวไทบ้านพาตัดผมอ้าวอะปัด
ก็แป้งบ่
เอาละ
แปลงอะไรแปลงอะไรติดตัง
บ่ แปลงห้วยก่อนครับเอาแบบ
ข้าหนาอยู่บ่ครับ
เอาไว้แปลง
ท่าด่าได้พร้อมได้ครับ
ข้าหนาบ่
ท่าด่าพร้อมครับ
ไม่แปลงกับซอก
เอาท่าด่าได้เพื่อน ใส่เพื่อนเอาได้มาปัดคนนะเพื่อน
พอแล้วพอแล้ว
ไปปล่อยเลยแบบเพื่อน
มันน้อยอันนี้มันใหญ่
เก็บลายเด้อ
เอาทรงบางละจันก่อนเด้อครับดับแรก โอ้เริ่มแรกกัน
โอ้ เขาอยู่บน
เอาละถ้ามาละพ่อหาบาท
เอา
เสียงกูเขาเลย
แท้กลางหน้าผากก่อนไหมครับอันดับแรก
คุยตัดแล้วแม่ผมมึง
เสร็จละ ขอเราเบิ่งนะตัด
ตัดออกหัวกัน
เครื่องก็ว่าเครื่องห้างนะครับ
นี่เดี๋ยวมาตัดอีกตัว
โอ้บ่เห็นทางต้องอยู่ทางพี่
ลาไปพุ่นเด้อเกิน
มีเงินหาบาทครับพอได้ตัดให้มันทำมัน
ตามจำนวนเงินบ่
เดี๋ยวมันจะไปต่อ ห่างอย่างเงี้ยเนาะ
ลองไหมนะ
ว่าต้องกันไกลมีบัวกัน
เครื่องตัดหญ้าเพี้ยน
เครื่องตัดหญ้าเพื่อนสตาร์ทเครื่อง รุ่นนี้ต้องเครื่องตัดหญ้าครับ
มันก็เป็นกันเลย
เดี๋ยวครับ
โอ้ยแล้วเนาะหัวทดลองกู
เจิด เอิด
เอาละถ้ามันละเท่แล้ว
อืม
ผมมันหนา
อืม
โอ้ยหิวดากซอยของเครื่องตัดหญ้า
บ่หนาวหนาวก็ต้องเขาล่ะ
เปีย
โอ้ยอย่ามาได้เลยซ้ำนี่
เอาเปีย
แปลกว่าท่าหนาได้เพี้ยน
เราเปลี่ยนเจ้าไม่เลยไปดิ มันเป็นเขาเลย แง่
ถ้าแต่
เย้นี่ครับเก้าอี้โต๊ะ
หาเด็ก เขาเลย
แบบไทบ้านไทบ้านเลยครับผม หัวมาแพงนะครับสามารถตัดน้ำกันกันเลย
หัวละขวดหน่อยครับ
หัวละขวดหน่อยเองครับ ชุดเล็กมาเพี้ยน
ต้องกันไก่มันหนีบัวกัน
มาแต่ใส่แล้วครับคือเครื่องหลาย
นั่งเสีย
บ่
ต้องลอง
อะไรไว้สำรองนะ
เอานั่งครับ
ลองไปเลยครับผมเขา
เรื่องอะไรวะเนี่ย
บ่ ลอง
<laughs> <laughs> แต่เก่าอยู่เฮียนเฮ็ดหยังแต่เก่าแม่นบ่
ดกพร้อมเนาะ
ลูกบอก
ดกแล้วดูไว้สิดอก
เสียข่าว
เอ้ยเอาบากมาจานก่อนเด้อครับ
สั่นอยู่
ก็ยังกันหนังเรื่องพี่มากนะครับผม
พอแล้วเข้ามาละ5 บาทใจกันก็สั่นบ่ตัด
เห็นของกัน
เป็น
ของไอ้ยังแบบเผือกไหมครับ
ขาดด้วยเหรอ
เอาทรงกันเลย ทรงแฟชั่นเว้ยเห็นไหมเพื่อน
ขายบ่ถิ่มผมเนาะ
บ่ถิ่มผม ยอดดี
<laughs> แล้วแล้วครับ
บ่ติดบ่เนี่ย
ต่อเขียว
ไม่
บ่ติดแล้วบ่
เดี๋ยวครับผมรอเบิ่งอีกสักครู่ครับ
ตัดก็ได้
ครับเครื่องบ่ผ่านซ่อมก่อนครับ ลืมครับเสียงลมเข้า
เอาไปเอาแต่เขียวมันคือไหม
ก็ต้องมั่งด้วยกัน
เออก็ตรงเอามาเบิดเครื่องแล้วเนี่ยวางเพิ่น
โอ้เฮ้ย
เอาเอี่ยมมาใส่ในสินขาดไหม
มันก็จัดแม่เพี้ยนเงาอยู่บ่เพี้ยนกูเฮ็ดให้ มาแล้วครับหัวบ่แพง
เขาบ่สงวนดอกวิทยุซื่อ
เปิดหมอลำแห่งดีตัวหอย หมอลำลำสิ่งอะไร ลำเตยคณะหมอลำ รายการนี้กัน
ไหนกันไหนรถ
เอ๊ะเดี๋ยว
เขาอยู่บ่ครับ
มันปิดนะ พวกเขา ลองตรวจเงาเลยนะ
<laughs> ด้านลุกขึ้นน้ำอยู่ครับมันดก
พอแล้วเข้ามาละตัดไล่ไล่ ไม่หายก็ว่านี่เดี๋ยวตัดจูงยาพอเห็นว่านี่ทำ
เออ
ขายระบบไก่
มีร้อยเดียวนึง
ว่าเอาสองตัว
เออเสียงคือเหรอครับบัดที่นี่
ไก่
ในอยู่ที่เอาไว้บ่ เอาแนวห้องอยู่บ่อยู่ซอยมันอยู่บ่ ขึ้นรถอยู่บ่
เครื่องตัดหญ้าเลยครับ รุ่นนี้ ครับได้ของใหม่มาแล้วครับบัดที่นี่ของสามเครื่องนี่
จัดหาให้ย่าง
นี่แหละครับนุ่มแบตเตอรี่ห้างนี่แหละสายาคนกระเดยครับ
ครับจะห่างสามเครื่องบ่เหลือจะเครื่องครับ
ชื่อไม่ไม่ตัดอยู่
เพิ่นซื้อมาไหมเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ทำความสะอาดตัว
เก็บครับได้ของใหม่เลยครับ
ล่างไอ้หอยไม่อย่างนี้ สำรวจเอง
ลองดูกันนะครับเนาะมีหอดแนวห้องครับผมเบอร์ใดเดินเบอร์ช่อง
อันนี้จะไปใช้ของเพิ่นเด้อน้ำมันของเพิ่นอยู่ต่างหาก
เดี๋ยวจะกินเงี้ยบ่เฮ้ยอยู่เนี่ยมา
บ่แล้ว
พูนเสียบปลั๊กคุณใกล้
เอา ทรงหมึกเพียกแหม แฟชั่นเว้ยเห็นไหม <laughs> โอ้สร้างหนึ่งคือหมื่นเด้อ
โอ้ย
เอาบาทที่นี่แล้วแล้วครับบาทที่นี่
ที่นี่
เอ้ยยิ้มเลย
เบิ่งหน้าเพิ่นนะ
เพื่อนเพื่อนสั่งเอฟเฟกต์ไปเพื่อนมาที่นี่
ยิ้มเลยเนาะ
เออคือเหรอครับบาทที่นี่
บ่ลงเลย
ยิ้มพร้อมเว้ย
เออเป็นแต่เป็น รูปหล่อแล้วครับบาทที่นี่
แต่แล้วอยู่บัดที่นี่
โอ้ถอดเป็น โอ้ แน่แฟชั่นเว้ยแล้วครับทีนี้ <laughs> ยังก็แล้ว
ส่งผู้เคียงซึ่งกันและกันนี่ว่าตัดแหกกลาง
ให้ปีนะครับ
ครับแต่เก่าอย่างเงี้ยมาเทียหยังแต่เก่า
เอาสองตัวไว้บอกให้จังเด้อเร็ว
สั่งเอฟเฟกต์ไปเพื่อน
สองตัวแล้วเร็วมาสองตัว
นะครับมาตัดผมนะครับกับทีมงาน
ตัดช่วยกัน
โดยฝีมือพานเป นี่แหละเอายังสีซะก่อนก็ได้เท่แล้ว
ต้องหาสายยางระดับน้ำไหมมา ต่อข้างหลังมันเอาวน ไฟไหมครับไฟไหม
700เลย พอดีใส่นะลุง
นั่นแหละได้เสริมเนาะครับ หัวละขวดครับหัวละขวดเล็ก
ได้หลังเงินมาแม่
ร้อยเอาน้ำหอยก่อนเลยเนาะ
ค่าจ้างตัดบ่
อืม
วางมันเขามือเดียวเลยว่าที่ยืนสะบัดเลยหมุนหมุนแขนเนี่ยควงควง
คือว่าข้าวหอยผมหนีซื้อตัวนี่ผมหนาบังนี่ซื้อตัวนี่
เดียวกันนะ
บอกมันน้ำปงบ่ปงเลย
มันดกเนาะ
เออเริ่ม ก็เป็นทีมงานเมาไทยบาทเลยครับเป็นสอนล่ามปกลโอ้โดมปกรณ์ลำเด้อครับที่นี้
แต่ผมเงินเส้นเล่นเส้นขามชาติได้นี่
บ่
เส้นขามปี
สามเครื่องบ่ผ่านครับได้เครื่องใหม่มาไปยืมมาแล้วครับได้การแล้วบาทที่นี้ก็สิแล้วอยู่ดอกครับพันไฟบ่ดับดา
มันมีระบบมันคือสว่านอยู่ระบบกระแทกมีบ่ผมมันหนานะต้องกระแทกออกทางต้องเติมนะ
เพื่อนเอาส่งได้เพี้ยน
ครับก็เราคือผ่าอยู่
คุณแม่ขอลองมาเพี้ยน
นี่ละช่วงนี้แหละพอละ
นี่ละไปเลยบาทที่นี่เลาะบ้านเลยได้เลยบาทที่นี่ เออไฟปัดได้ไหมเนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องไว้เอียงข้างหลัง
ต้องไป action
พอละพอละ
เรื่องของสุดหน้าทำไมเนี่ย
พอแล้วเฮ้ย
พอแล้ว
ยังไงเอาหน้าทำไม
ไฟดับในแม่เนาะ
เลย ทำมันพอดีว่องเลย
ไฟกระจกครับ
ไฟกระจกเพี้ยนมาส่องข้างหลังเลยเพี้ยน
เฮ้ย
ไว้เลยครับรอไปครับเพียงรอไป
ผ่านแล้วบ่ครับ
นี่มองกระจกหลังแม่เบิ้งของของพ่อแม่ผม
ผู้ใดวะ
นี่ครับเห็ดเฟียงเดี๋ยวจะดังไฟปิ้งกินเที่ยงครับ
โอ้โหครับหลวงพ่อนายช่วงเขาสร้างมากนะเขาทำเขากลางเต็นท์นอนเลย
นี่ครับ
ยังเหลือแล้ว
ก่อนกับหลังเป็นยังไงครับ เริ่มลอกกันแล้วครับ
โอ้ยเอาไว้
นี่แหละครับทรงแฟชั่นเว้ย
ตัดรวดมือดีเนาะ
มือกล้องก็ตัดเด้อ
โอ้ยอย่าเฝ้าครับอย่าเฝ้า
บ่ได้บ่ได้ตัดกันตัดมือเดียวกันตัว
ว่าสิยันได้ไปหาสร้างแก้ใหม่ดอก
เป็นหยังเขาสิบ่ตัด
บ่ได้แก้ครับบ่ได้แก้
บ่
คนแต่เขาตัด
แก้คือแต่เราท่าน
บ่
เป็นหยังเขาบ่ตัดหูอยู่บ่
เขาผ่าน
เพราะว่าช่างตัดผมเขาไปในวังไปตัดผมให้ชาววัง วันพุธนะ
เนี่ยทรงแฟชั่นเว้ย
ระวัง สมัยเก่านะช่างตัดผมมีหน่อยนะ
ครับพันหอย ครับใกล้สิรอเก่าๆแล้วครับเป็นไงครับผ่านบ่
มันคือค่ายเลยอยู่นี่
เดี๋ยวมาแก้ไขแจ๊
เออ บ่
ค่ายได้อยู่นี่ เป็นจังไดอยู่นี่
อ๋อ เองในน้อมมือ สร้างตัดผมค่ายแล้วครับข้าวโอ้ค่ายแม่นข้าวครับผม
ของแท้
โอ้ใกล้สิแล้วแล้วครับ เปลี่ยนเป็นทรงใหม่หรอครับบัดที่นี่ไปกินเฮ็ดเลยบ่ครับก็เอาไปจังซี่บ่
ใกล้แล้วเหรอครับ
มันเบิดทานเลยแบตเตอรี่เปลี่ยนทานแล้วเนี่ย
เห็นคือหมอยครับ
ทานเบิดไว้เหรอทานใส่นี่นี่
เอาท่านั่นเพื่อนเอาท่านะ
ครับพักเครื่องนี่นะครับ
เครื่องฮ้อน
เครื่องฮ้อน เครื่องมันฮ้อนเหรอครับ
พักเครื่องก่อนครับ ว่าเพิ่นนั่นค่ายว่าซั่น จับขวดเลย
ต้องการมากกันนะเว้ย
นี่ครับพักเครื่องไม่ซ้ำนี่ก็เท่แล้วครับ ใช่ละพี่อาร์ตผู้ใดล่ะ
ไทย
นี่อยากเท่แล้วครับรอแล้ว
ว้าเว้ย
พอแล้วครับสำเร็จไหมสำเร็จ แต่ที่นี่ไปขี่รถรอบบ้านมาที่เดียว
ผมพ่นได้บ่คือ
เออนั่นละไปทำละ
อย่างหัดใบ
เนี่ยออกขึ้นยังมาโอ้ยขี่รถรอบบ้านแล้วก่อนแม่
น่าเปิดแพ้ๆบ่
ตัวผมตีแม่งแม่งไปเลยเนาะ
ปัดออกแล้วกันหมดที่ยิงเล่มน้ำขวบ
แล้วเขาแบบ
นอนลง
โดนรถดวดมาที่นี่ เกียนน้ำนังขางแล้วกัน
เดี๋ยว
เสร็จแล้วครับเป็นไงครับ
มันบอกมันกัน
เน่ เหมือนแบงค์บูแคสครับผม
ส่งอีส่งกันมาเฮาติ
<laughs> ไปขี่ระบาดมาที่นี่ถือว่าพลาดนี่ครับ แล้วนะครับ
บัว
เพี้ยนเพี้ยน
ผู้ผมมันยังมันกูนท่านดูว่าตัด
ลุกลุก
ข้างได้อยู่
งานนำกันทุกคน
มันห่างอยู่เด้อ
นะครับ
ส่งหมอ
เครื่อง
ลำบากใส่เนาะ
บ่เอา
นี่แหละครับหนุ่มแบตเตอรี่ห้างครับผม หมอที่สองครับ
คือซอยบางเลยวะ
มึงน่ะเฮ็ดตรงๆหัวนั่น
เออ
ข้อจะหลุดออก
ไม่ได้เทียรูดหรือว่า
จะจับไปซื้อแม่หัวนั่นจะจับไปซื้อ
เอาเบอร์ไหมปีห้องไหม
เวิร์นแล้วนี่ ย่านลง
เนี่ย
หาเสียมาก
เอาโจ๊กก็บอกมาเว้ยเว้ยกระจก พวกเอาสูง ตามมัดด้วย
เนี่ยมึงแหกหัวมึงแหกไอ้เป๋แหกก็ซื้อไหม
รุ่นนี้แหละ จำนี่แหละ
ตบมันก่อน เป๋เอาย่ามือบังมาหัวหล่นมัน
เอาใจไก่ลงกัน บุก
ว่าผมว่างมือครับผมว่างอุ้มมือครับ
สัมผัสงาน
มันจะมือพอดีดิ
ยังปุ๋ยไปยังไง
เอายังไปสัมผัสงานพอดีกลุ่มลงหัวกันไก่เลยไถว่ากลางหน้าเฮ็ดหลุยลงไป
ความลง คนสองหน้าผากวันนี้นี่
ตาที่สาม
ตำ
เอาไอ้จีบวาดรูปใส่เลยนี่ก็รูปตาใส่อีก
เที่ยง
บ่พอดี ทีร้านสอมฝีมือไป
กัดนี่เว้ย น่าจะเป็นช่วงใหม่กว่า ตั้งคือลงลึกแค่
มึงเอ๋ยมึงแทงมึงปาดขึ้นเนี่ยมึงบ่ปาดลง นี่นะ
สองอันไหม
นี่มาเรียนด้วย
เร็วเร็วสองคือยังกว้าง
เออ บอกไหม
สองคนตัว
นี่
เดี๋ยวไว้เนี่ย
ที่มึงเทียน่ะ
ใจดี
เอา
จะตี
นิ่ง
บอก
ด้วย
โอ้ยอีดี ไหวไม่เฮ็ดตรงอีดีเลย
มากดนวดที่เนี่ย
เอาโกดวดแพทย์
เดี๋ยวจะเข้า
โกดวด
กดนวดด้วยเอ้าพอดีแล้ว
มีดโกนรุ่นใหม่ครับตัวผมโกนรุ่นนี้ครับ มีดขอ เอาไหม ว่าแหม่
ไปบอก ไอ้สีกันบ่ไอ้นี่
อืม
สีกันอยู่บ่ หนวดแหมสีกันอยู่บ่
สิกันอยู่บ่จ้า
โน่นน่ะ
สิกันอยู่บ่
บ่
บ่
ได้ไหม
หาเพียรลุก ทาแป้งเพื่อนทาแป้ง
บ่ได้ตัดลงลึกเลย ไปตัด
ทาแป้ง
เสียหายแล้ว
ทาแป้งเคาะมันเนี่ยนั่นน่ะเคาะแม่นบ่ให้มันติดแม่
ไปตัดลงลึก
โอ้ยมันเป็นงานบวชนี่อะไรมาตัด
เอา
เบิ่งห่วยมันสิเปิดมันสิเสียทรงผมเบิด
มันสิเสียเอาทั้งใต้เห็นไหมลองขังใต้เห็นไหมปุ๋ยเออ
ข้างใต้บ่ได้เลิกกระดอเลย
อืม
ข้างหลังบ่ได้ออกเลย
เออข้างหลังกัน
เบิ่งกันไกลกับว่าละตัดอยู่
ข้างหลังบ่ออกเลย มันบ่ออกออก
นี่ครับบ่าวเดะๆเป็นตัดผมนะครับเพื่อน เฮ็ดไง เดะๆ
เอาเลยตัดออกได้นะ
เออตัดข้างน่ะบ่อนเขาสิเอาออก อืม
นี่บ่
เออสองเลย
เออหูพร้อมละ
มันหนีบ กันไกลมันบอกปุ๋ยมันดึงผมเหมือนจั่วจั่วอยู่
มันสิแทงตาไป
โอ
นี่เด้อ้
ย
อย่าไปติ่งแห้งเด้อ มันสิ
อย่าติง
เบิ่งห่วย
อย่าติง
โอ้ไม่ออกไม่ออก
มันสิบ่เลี้ยวอยู่เดะนี่
งงงามกันน่ะ
มากูจะเอากรรไกร
โอ้ยแม่นมีอันแนวหนีบเนาะเฮ็ดเปิดขึ้นมา
บ่เขาถามได้ว่าสร้างใด
กูจะเอากรรไกรไปขึ้นไหม มา
พอแล้วติ
กูจะเอากรรไกรไปขึ้นไหม กูจะเอากรรไกรไปขึ้นกระโจก อย่าติงกันกัน
โอ
อย่าติง้เว้ย
ยเบิ่ง
กูแต่งหนวดให้นี่
เอานี้เอานี้
หมาแต่งมัน
ตัดออกยังโกนง่าย
เบิ่ง
จะไปเฮ็ดมัน
โอ้ยบักนี่
อย่าติงมันถือที่ศพมึงเนี่ย
โอ้ย
เอาละ พอไป มัน
ตัดงาม ตัดในดารามงามกันน่ะ
ดาราฮอลลีวูดด้วยครับ
นิ่งๆ
นี่ครับ
ยังก็เป็นโหนกวะครับคือยังนี่ มันคือบ่ลงเลย เครื่องเดิมอยู่แล้ววะ30 กีบมันบอก
นิ่งๆนิ่งๆ
ครับ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับผมไม่รู้จะออกมาแบบไหนนะ
ส่งโกเผา นี่ละไอ้ทีละนี่เห็นไปส่งสิไหม
ตัดไปเรื่อย ห้อยปุ๋ยอันนี้
โอ้ยปุ๋ยเอ้ย
มันจะเสียทรงจะเสียทรง
มึงยาผมนี่ดิ
กวนมึงอยู่บ่เลยดิ
ยา
อ้าว
ตัดไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆครับนี่แหละ รู้ทางอยู่ครับ
บ่จักว่ามันคายตัวอีพอ
พอดีลงไปอาบน้ำเลยครับตึกแห
เบิ่งเบิ่ง โอ้ยจะเขาปัดพริกปัดเกียร์เนาะโอ้ย
พอเลย โอ้เดี๋ยวของแท้มาปัดเลยล่ะ
มันคายนะแม่อ้าวบอกไง
การเลยท่าน
ตอนล่ำบอก
เออโอเคพิทักษ์แอบเบี่ยว
เพื่อน อย่างรอเลยเพื่อนไปที่นี้
โอ้ยกูนายบักปัดกันเลย มาปัดในปากกูพร้อมซะ
ตัดไปเรื่อย
นี่เราหูอยู่ครับจะสิเปลี่ยนทรงได้ <laughs> ทรงไหนกระเทคือเก่าละเพี้ยน
วันทำกรุ๊ปเลียดดิ คุณเลียดกรุ๊ปอะไรคะกรุ๊ปทีบคะ
สุดท้ายก็จะกินเฮ็ดนะสุดท้าย
กี่เฮ็ดเปิดข้างเลย
ผู้ถือตัดซ้ำกันคุณผม
พี่แต่เสียค่ายได้สองอัน
นี่ครับมาเด้อไฟสิมาตัดผมพวกที่ผมครับทีมงานบ่าวไทบ้านครับผมนะครับ บ่าวเดะๆเพิ่นในงานแล้วครับเริ่มรอขึ้นแล้วครับ ผ่านหอยเรียบร้อยแล้วครับนอนถ่ายอยู่อูแล้ว นี่ครับสารพัดช่างเลยนะครับเนี่ย
เบิ่งห้วยมัน
เอา <laughs> ตรงไหนกระเทก็เอาแหละเพี้ยนคนเทอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย
นะครับเทเลยครับ แน่ แท้ตัดผมออกแห่งเทเพี้ยน
บ่
แฟนคลับสิบ่ กรีดสนั่นบ่เพี้ยน
รับแฟนบ่ได้บ่
เด้อ
ปวดร่องหัวโคตรรักเลยมันก็เลย
เล่เพี้ยนเด้ๆเพี้ยน
แต่มีเยี่ยวจักหน่อยอยู่อ่ะ
เด้อเสียเยี่ยวเลย
จระบีมีอยู่เฮ้ยแทนเยี่ยว
เด้อ
โอ้
โอ้ ครับอย่างเท่นะครับแต่ข้างหลัง <laughs> บางนิดนึง
พักเนาะ
เลยครับผมโอเคแล้วครับผม งานเบาเต็มบ้าน
ก็ห่อนแล้วห่อนบ่ค่อยเห่าแล้ว
เท่แล้วครับรอแล้ว ท่านฮอนกัน <laughs> เปลี่ยนบุคลิกไปเลยครับผม
มันตัดไปได้น้องโต
เยี่ยม วัด
ให้ก็ไปเสียค่าใช้จ่ายเท่าอื่นอยู่ได้เนาะ
ครับผ่านแล้วครับ
เอา
ของผม
เอาอย่างเดี๋ยวมัน
ยังโอเคอยู่ครับต้อง ยังละตัดอยู่ครับเดี๋ยวจังมือใหม่พุ่นล่ะครับผม ตัดครับ เพราะผมจะไป นี่ต่ออยู่
ตัวน้ำประปา
ไปเฮ็ดน้ำประปาต่ออยู่ครับไปหาปลาหาแนวมาอยู่กินเฮ็ดกิน อาบน้ำ
เอากันลงกนหนวดกันไปให้เงี้ยกันตะข้าว หาก็อยู่ยังลงไป
โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่องคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ทีแรกนะไม่ตีแล้วสั่ง น้ำบอก
ครับทีมงานบ่าวไทบ้านครับ
ต้องเชื่อไว้เงี้ย
โอเค
ไว้เดี๋ยวมันจะไปทุ่งหรอก
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ